สวัสดีครับที่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Cabal Mobile นั่นเองนะครับในวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำท่านผู้ชมนั่นเองนะครับคือมีของรางวัลแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่เล่น Cabal Mobile อยู่เนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น Cabal Mobile นะครับสามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟเวอร์ Neptune ให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาเล่นด้วยกันได้เนาะเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของกิจกรรมนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่เขาโพสต์ก็คือวันที่สี่มิถุนายนนั่นเองนะครับถึงยี่สิบเก้ามิถุนายนเนาะก็คือภายในเดือนนี้เนาะเงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเนาะเงื่อนไขนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นระยะเวลากิจกรรมเนาะบอกไปแล้วนะครับแล้วก็เงื่อนไขนะครับเราต้องมีเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นไปนะครับถึงจะร่วมในส่วนของกิจกรรมตัวนี้ได้นั่นเองนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเงื่อนไขในการรองรับอีกนะครับคือผู้เล่นนะต้องเอ่อมีการสร้างตัวละครตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็มีเลเวลตัวละครไม่เกินเลเวลสิบนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการร่วมกิจกรรมกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเลเวลในส่วนของ Cabal Mobile เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าขึ้นไปท่านผู้ชมครับต่อมานะครับเราต้องมีในส่วนของ Cabal เวอร์ชัน พี ซี เนาะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะให้เราทำการสมัคร สมาชิกให้เรียบร้อยก่อนตอนแรกนะครับให้เราใส่เบอร์โทรอันนี้จะเป็นเบอร์โทรตัวอย่างเฉยๆนะครับนี่แล้วก็กดตรงนี้ที่เราไม่ใช่ระบบอัตโนมัติหรือโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ก็กดส่งนะครับหลังจากกดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับตัวในส่วนของระบบเขาจะพามาหน้านี้นะครับช่องแรกตรงนี้ใส่ในส่วนของ เอส เอ็ม เอส นะครับที่ได้จากโทรศัพท์มือถืออันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับช่องนี้กรอก ไอ ดี นะครับเลขบัตรประชาชนนะครับในส่วนของรหัสผ่านเนาะแล้วก็อีเมลสองอันนะครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีกงปีเกิดอะไรเนี้ยกดยอมรับแล้วก็กดสมัครนะครับแล้วก็มันจะมีในส่วนของระบบส่งลิงก์ไปทางอีเมลไปกดยืนยันที่อีเมลด้วยนะครับต่อมานะครับเราต้องทำการ Download ในส่วนของตัวเขาเรียกอะไร Download ตัวเกมด้วยนะครับนี่มีลิงก์ Download อยู่ตรงนี้นะครับที่เดิมเลยนะ ลิงก์เดียวกันเลยนะครับ Download เวอร์ชัน พี ซี ลงมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมตัดฉากไปตอนที่เข้าหน้า พี ซี แล้วกันเนาะสำหรับขั้นตอนการร่วมกิจกรรมต่อมานะครับให้เรามาทำการสร้างตัวละครในเวอร์ชัน พี ซี นั่นเองนะครับก็คือ ใช้ดีที่ผมแนะนำวิธีการสมัครไปคร่าวๆเมื่อกี้นั่นเองนะครับแล้วก็เข้ามาสร้างตัวละครให้เรียบร้อยเนาะในขั้นตอนแรกนะครับวิธีการสร้างตัวละครก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะกดสร้างนะครับแล้วก็เลือกอาชีพที่ท่านจะเล่นนะครับแล้วก็ กดด้านขวาล่างเลยนะครับทีนี้ก็มีใส่ชื่อปรับแต่งในส่วนของหน้าตาตัวละครต่างๆอะไรพวกนี้นะครับก็อย่างเช่นผมใส่ไปเนาะ J James โอเคนะครับแล้วก็กดสร้างอะไรแบบนี้ถ้าชื่อนี้ไม่มีคนใช้นะเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับก็ สร้างไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมเนาะโอเคครับผมหลังจากที่เราสร้างตัวละครในเวอร์ชัน พี ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเราก็กลับมาหน้านี้เนาะเงื่อนไขอย่าลืมนะครับเลเวลในส่วนของ Cabal เวอร์ชัน mobile นะครับต้องเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าขึ้นไปนะครับเนี่ยกิจกรรมสามารถเข้าร่วมได้ทุกเซิร์ฟนะครับตอนนี้อย่างที่บอกไปแล้วก็มากดในส่วนของปุ่มลงทะเบียนตรงนี้นะครับลงทะเบียนรับไอเทมเนาะอันนี้เงื่อนไขการรับในส่วนของ costume นะครับ costume คือไหนนะครับที่เราจะได้รับแค่เราสร้างตัวละครนะครับก็คือ costume อันนี้นะครับนี่ทั้งเวอร์ชัน mobile แล้วก็เวอร์ชัน พี ซี เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ costume หมีนะครับเป็นเวลา สามสิบ วันเนาะอันนี้ก็จะเป็น costume ที่ได้รับฟรีๆอันแรกเลยนะครับเดี๋ยวมีไอเทมอื่นๆอีกนะครับให้เรากดสีเขียวตรงนี้มานะครับแล้วก็เอา ยู ไอ ดี มาใส่นะครับ ยู ไอ ดี กดยังไงนะครับก็คือวิธีการดูนะครับเนี่ยครับให้เราไปที่ตั้งค่าในเกม Cabal Mobile นะครับแล้วก็กดมาที่ข้อมูลนะครับแล้วทีนี้เราก๊อป ยู ไอ ดี มาใส่ในช่องนี้กดเข้าระบบล็อกอินได้เลยท่านผู้ชมครับประมาณนั้นเนาะก็ไม่ได้งงเนาะแล้วพอเราเข้าระบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมีปุ่มให้รับไอเทมนะครับ เนี่ยมันจะมีปุ่มให้เรารับไอเทมพวกนี้นะครับเนาะส่วนไอเทมอื่นๆนะครับมีอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับคือแต่ว่าเงื่อนไขในการรับไอเทมตามเลเวลพวกนี้คือเราต้องฟาร์มเลเวลในเวอร์ชัน พี ซี นะครับแล้วก็เงื่อนไขนะครับตัวละคร อ่านี่ครับต้องบอกนะว่ามันจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกนะครับก็ต้องมีตัวละครในเกม Cabal พี ซี ที่สร้างขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภานะครับเลเวลไม่เกินสิบนะครับตรงนี้ก็มีเงื่อนไขเนาะ ไม่งั้นคนเอาตัวละครที่เลเวลสูงๆมารับได้หมดเลยนะครับมันก็ต้องเล่นใหม่เนาะ นี่ครับเลเวลสิบเก้านะครับได้ในส่วนของ เอช พี Potion นะครับเลเวลสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบขวดนะครับนี่เห็นปะ เลเวลสี่ สามวันเนาะเออ นี่ครับ เอ็ม พี นะครับ Potion เลเวลยี่สิบเก้านะครับ เห็นปะครับมีอะไรเยอะเลยนะครับดูดิเลเวลสี่สิบเก้านะครับเลเวลห้าสิบเก้าเนี่ย หกสิบเก้าอันนี้นะครับเจ็ดสิบเก้าอันนี้จะเป็นในส่วนของ costume อีกอันนึงนะครับนี่แล้วก็อันนี้นะครับเป็นแหวนนะเลเวลแปดสิบเก้านะผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากได้กันนะครับ Happy Birthday Ring นั่นเองนะครับใช้ได้สิบห้าวันนะ โอ้ถือว่าค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับนี่เป็นผู้ช่วยเนาะ นี่ครับมี costume เพิ่มเติมอีกนะครับเลเวลหนึ่งร้อยสิบเก้านะในส่วนของ Good and Evil นั่นเองนะครับนี่ครับเห็นปะเอออีกสิบห้าวันท่านผู้ชม ตัวนี้คือถ้าใครขยันเล่นในเวอร์ชัน พี ซี ขยันฟาร์มเวลในเดือนนี้หน่อยนะครับ ตัวไอเทมพวกนี้เราสามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับสำหรับใครที่เล่น Cabal เวอร์ชันมือถืออยู่แล้วก็เล่นเวอร์ชัน พี ซี อยู่หรือว่าใครที่เล่นมือถืออยู่แต่ไม่ไม่เคยเล่น พี ซี ก็ต้องขยับไปเล่นเวอร์ชัน พี ซี เพื่อเอาของรางวัลพวกนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าของรางวัลพวกนี้มันเป็นของรางวัลที่เราได้มาฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากนะเออแล้วก็จะมีไอเทมอันนึงที่เราสามารถ เอาไปขายได้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับคือไอเทมส่วนใหญ่จะเป็นไอเทมที่ผูกมัดตัวละครเนาะมันจะมีบางไอเทมครับที่เราสามารถเอาไปขายได้ไอเทมที่ชื่อว่า Core นั่นเองนะครับก็คือในส่วนของ Extreme Core ตัวนี้นะครับตัวนี้เราสามารถเอาไปขายได้เนาะถ้าใครเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดนะครับผมไปหาข้อมูลในกลุ่มมาแล้วไอเทมตัวนี้สามารถแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับในกลุ่ม Cabal ใน เฟซบุ๊กเขาพูดคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้น่าจะเอาไปขายได้ชิ้นหนึ่งน่าจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย เอ็ม มั้งในเวอร์ชันมือถือนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ Extreme Core นั่นเองนะครับถัดมานะครับยังมีในส่วนของตัวกิจกรรมเพิ่มเติมอีกนะครับนอกจาก costume ตรงนี้นะครับมีในส่วนของกิจกรรมตัวนี้อีกนะครับนี่กิจกรรมตัวนี้นะครับมาวันที่หนึ่งนั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมตัวนี้ทำยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะ add ไลน์ไปนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับคือมันจะมีเงื่อนไขนะ เราต้องสร้างตัวละครภายในเซิร์ฟ Neptune นะครับเซิร์ฟเวอร์ Neptune ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่ Cabal เวอร์ชัน mobile เพิ่งเปิดนะก่อนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับไปสร้างตัวละครให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็มา add เพื่อนตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะบอกนะ add ไลน์นะครับตอบคำถามทั้งหมดสามข้อนะครับแล้วก็รับโค้ดไป นะครับทีนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของรางวัลนะเป็น costume ที่เราได้ฟรีๆนะครับอันนี้ก็จะใช้ได้สิบห้าวันนั่นเองนะครับหนึ่ง ไอ ดี รับของรางวัลเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น เนาะส่วนวิธีการรับนะครับเมื่อได้โค้ดมาแล้วเนาะวิธีการใช้ item code นะครับให้กดตรงนี้เลยนะครับ นี่แล้วเราก็เลือกนะครับว่าเวอร์ชัน พี ซี หรือว่าเวอร์ชัน mobile ท่านผู้ชม นี่แล้วก็เลือกเกมเนาะเลือก Cabal นะครับ แล้วก็เอา ยู ไอ ดี มาใส่เหมือนเดิมนะครับพอใส่ ยู ไอ ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวระบบจะส่งไปหน้ากรอกโค้ดนะครับเราก็เอาโค้ดมาใส่อะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่มีในช่วงนี้นะผมไม่อยากให้ทุกท่านพลาดในส่วนของของรางวัลที่เขาแจกเยอะมากเนาะใครที่เล่นในส่วนของ Cabal อยู่เนาะวันนี้ก็น่าจะมีฝากไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ